เจอกันอีกแล้วครับกับผมจารย์เรย์บอลเต็งครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนอย่างที่ผมบอกครับจะเอาคืนให้สะสมครับจะเอาคืนแบบทบต้นทบดอกครับเมื่อคืนครับตัวเน้นที่ให้ไปครับเป็นยังไงบ้างครับเอมโปลีครับเจอกับเคโมเนเซ่ครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเอมโปลีเป็นยังไงบ้างครับชนะไป สองศูนย์ ครับสบายตีแล้วครับชิวๆครับสำหรับเมื่อคืนครับเอมโปลีครับกินไปเต็มๆครับตัวเน้นครับตัวแถมตัวแรกครับเฮโลเคิลอามิโลเจอกับ เอ็น เอ ซี เบดาคู่นี้ให้ต่อเฮโลเคิลอามิโลที่ราคาหนึ่งลูกเป็นยังไงบ้างครับชนะ ห้าหนึ่ง ครับทีเด็ดจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่ตัวแถมตัวที่สองลียงเจอกับนี่เป็นยังไงบ้างครับให้รองนี้ครับเห็นไหมครับลียงครับไม่ดีอะไรเลยครับรองนิดแบบนี้ก็ใสๆครับชนะไม่ใช่ชนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอก็เหมือนชนะครับเพราะเราได้กินตังครับคู่นี้ครับตัวแถมตัวที่สองกินไปเต็มๆครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับสามตัวครับหนึ่งตัวเน้นครับอีกกับอีกสองตัวแถมครับเดี๋ยวผม จะวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังครับตัวเน้นวันนี้ครับผมบอกเลยว่าว่าทีเด็ดจริงๆครับตัวเน้นวันนี้ครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเจอกับสตุตการ์ดคู่นี้เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาลีกเยอรมันครับเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเลเวอร์คูเซ่นครับอันดับสิบสามของตารางคะแนนครับสิบสี่นัดที่ผ่านมามีสิบห้าคะแนนครับสตุตการ์ดครับอันดับสิบห้าของตารางคะแนนครับสิบสี่นัดที่ผ่านมามีสิบสี่คะแนนครับ คู่นี้ครับค่อนข้างจะใกล้เคียงครับสำหรับผลงานนัดล่าสุดของทั้งคู่ครับเลเวอร์คูเซ่นครับเจ้าบ้านวันนี้พวกเขานัดที่ผ่านมาพวกเขาไปเยือนโคโลนชนะโคโลนไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับสตุตการ์ดทีมเยือนวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะเฮธาเบอร์ลินไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะไปสี่ประตูต่อสองครับสำหรับ ราคาคู่นี้เปิดมาเป็น เลเวอร์คูเซ่นครับ ต่อครึ่งควบลูกครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ ชาบีอลองโซ่ครับมาคุมทีมให้ กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับผมมองเลยครับว่า ดีเหลือเกินครับช่วงหลังเลเวอร์คูเซ่นครับราคาเปิดมาแบบนี้ก็แปลกครับ ควร อันดับใกล้เคียงควรจะมีราคาเลเวอร์คูเซ่นต่อปอปาครับแต่เปิดมาวันนี้ราคาไม่มีเลเวอร์คูเซ่นต่อปอปาเลยครับ เป็นเลเวอร์คูเซ่นต้อง ยิงสถานเดียวครับถึงจะได้กินเงินครับราคามันแปลกมาตั้งแต่แรกแล้วครับ โอ้แปลกจริงๆก็มีถึงขั้นราคาเลเวอร์คูเซ่นต่อหนึ่งลูกครับเว็บหรือโต๊ะเขามั่นใจอะไรสักอย่างครับ ทำไมถึงให้ต่อราคาแพงขนาดนี้ครับ ผมก็รักเลเวอร์คูเซ่นด้วยครับคู่นี้ครับราคาเท่าไหร่ก็จะต่อครับเลเวอร์คูเซ่นช่วงหลังต้องบอกว่าพวกเขาครับ ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาแบบนี้นะครับบอลเปลี่ยนโค้ชถ้าจะดีมันก็ดีเลยถ้าไม่ดีมันก็ไม่ดีไปเลยครับแบบนี้ครับเข้าทางผมเลยคู่นี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากครับเลเวอร์คูเซ่นครับ พวกเขาดีกว่าครับสตุตการ์ดครับถึงแม้ครับราคามัน จะแพงไปหน่อยแต่ราคามันแปลกผมมองเลยครับราคาแปลกแบบนี้โดนผมมาหลายทีแล้วครับสำหรับคู่นี้ผมให้ไปเลยครับเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีทุนเล่นครับหรืออยากได้เครดิตฟรีๆไปเล่นครับกิจกรรมนี้เลยครับทุกคนครับ ถ้าแค่มาทายแค่ครับแค่มาทายสกอร์ครับเพียงแค่ร่วมกิจกรรมแค่มากดติดตามมากดกระดิ่ง ช่องผมครับ แล้วมาทายผมทายผลครับที่ใต้คอมเมนต์ครับ คู่ไหนก็ได้ทายผิดผมให้ไปเลยครับห้าสิบบาทครับแต่ถ้าใครอยากได้เครดิตฟรีสามร้อยบาทให้มาทายคู่นี้เลยครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับสตุตการ์ดครับถ้าทายผลสกอร์ถูกผมให้ไปเลยเลยให้ไปเลยครับให้ไปเลยเลย <laughs> อะไรของผมเนี่ยให้ไปเลยครับสามร้อยบาทครับ ฟรีๆไปเลยเอาไปเล่นแล้วถ้าใครเล่นได้แล้ว อยากถอนถอนได้เลยครับไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องทำเทิร์นไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับรับไปฟรีๆเลยครับใครครับที่ทายผิดไม่เป็นไรครับเอาไปห้าสิบบาท เอาไปกดเล่นสล็อตกดบาคาร่ากดอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องมากดบอลครับ แต่ถ้าใครทายถูกครับสามร้อยบาทรับไปเต็มๆครับโอเคครับสำหรับคู่นี้ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกับผมมากเลยครับผมรอทุกคนอยู่ครับแต่ ตัวแถมตัวแรกวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ นาโปลีครับตัวแถมมาแรกวันนี้ผมให้แล้วทีเด็ดไม่ต้องพูดอะไรมากนาโปลีร้อนแรงเหลือหลายครับยังไงก็หยุดไม่อยู่ครับตัวแถมตัวแรกไปนาโปลีครับตัวแถมตัวที่สองครับแวร์เดอร์เบเมนเจอกับไลซิกเหมือนกันครับไลซิกฟอร์มร้อนแรงเหลือหลายไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์อะไรมากไลซิกดีกว่าแวร์เดอร์เบเมนเยอะครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเล่นไปเลยครับสำหรับวันนี้ตัวเน้นผมให้เลเวอร์คูเซ่นตัวแถมตัวแรกผมให้นาโปลีตัวแถมตัวที่สองผมให้อาร์เบไลซิกครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ยังไม่มีทุนอย่างที่บอกครับกิจกรรมนี้ได้เลยครับทุกคนดูเองครับ โอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆครับ ที่บอกมาผมไม่ได้ เป็นหมอครับแต่เป็นห่วงนะครับสำหรับ วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางผมครับจานเลบอลเต็งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับจานเลบอลเต็งครับ